สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิคือเก่าเนาะครับ วันนี้มารีวิวสนูใบหวายสูตรหัวกระสุนใบไม้เนาะครับ อันนี้ใบโต ใบโต สิบห้ามิล ดาว เมตรหกเซนติเมตรขั้นเมตรหกสิบแปดเนาะครับ อันนี้สิมา บอกที่ฟัง อ่า บอกวิธี ว่าใบกินลมอ่ะมันเป็นจังไดเนาะครับเวลาเขาแกว่ง แกว่งเบาๆนะครับใบมันก็จะกินลมไปเลยครับก็มีเสียงเลยครับเกินว่าใบกินลมครับ บ่ได้แกว่งแห้งเนาะครับแกว่งเบาๆลองฟังเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้คือว่าใบกินลมนะครับ คือว่า ก็มีเสียงนะครับ อะไรทำนองไว้เรื่อยนะครับเพิ่นว่าใบกินลมนะครับ อันนี้ความหนาของใบอยู่ที่ หนึ่งจุดสองมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะแกว่งแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับเสียงก็สิไล่ตามที่ไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับผม ครับผม นี่ก็มาได้ นี่ โอกาสได้บอกพี่น้องนะครับการฟังเสียง ใบกินลมเป็นยังไงเนาะครับการ เบิ่งยังไงเนาะครับ ผมคลิปนี้ผู้ใดมักก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เนาะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอด คลิปนี้แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ